เมื่อวานนี้ไม่อยากจะบอกผมนี่รู้สึกผิดมากเลย ปล่อยให้บรรดาคนที่ มันเจ็บ ถึงแม้วันนั้นจะไม่ร้องไห้ตอนแรกใช่ไหม
ค่ะ
แต่มันเจ็บแล้วปล่อยเขาหิว น้องไบร์ทเล่าให้ฟังสิบรรยากาศเมื่อวานนี้เป็นยังไง
พอเลิกรายการนะคะ
อ่าก็ได้ส่งมอบไปเดี๋ยวกลับไปกินด้วยปรากฏว่าไม่หรอก
เนี่ยคือคุณพิธาแกะทานเลยเพราะว่าหิว
อภิยุทธ์มีไหมตั้งแต่ตอนยังไม่จบแล้วอภิยุทธ์มีตรงนี้เลยไหม ประมาณนั้นเลยนะ
แล้วคุณชัยธวัฒน์อะค่ะบอกไว้บอกว่าหิวมากเลยครับผมหิวมากเนี่ย
ฮะ อ่า
นี่ถ้าไม่ไม่ไม่ถูกเชิญให้ไปถ่ายรูปนี่ยังทานต่ออีกก้อนหนึ่งนะ
เนี่ย
ค่ะ พอบอกว่าต้องไปถ่ายรูปเลยต้องหยุด
คือผมรู้สึกผิดมากเลย
บอกคุณชัยธวัฒน์บอกหิวมาก
เอาหลังเตรียมโจ๊กเลย ฮะ ไม่ได้อีกเดี๋ยวเป็นเคล็ดไหม เออพูดถึงเรื่องนี้นะ เมื่อวาน อ่าอ่าบกข่าวการเมือง
พี่จิน
อ่าคุณสมฤทัย
ค่ะ
อ่าคุณสมฤทัยที่เคารพ อ่าคุณได้บันทึกภาพเอาไว้แต่นี่เป็นการแบบคุยกันเอง
ค่ะ
เขาเตรียมเพลงอะไรมาที่ไม่ได้ร้องอ่ะก่อนไปดูตรงนั้นบางท่านอาจจะไม่ได้มีสมาธิ เอามีจังหวะโบ๊ะบ้าเล็กน้อย
ค่ะ
ตอนที่เราบอกว่าอะไรนะ อ่า ผมพยายามจะดูภาพไปด้วยนะคือภาพสดดูไปด้วย เอ่อมันมีจังหวะโบ๊ะบ้าก่อน
ค่ะ
คือจู่ๆทีมกฎหมายพรรคก็โทรมา
อ๋อใช่คือคุณทิมพิธานี่ถอดสูทแล้วนะคะแล้วก็เอากีตาร์มาเตรียมจะเล่นแล้วค่ะเตรียมจะเล่นเตรียมจะร้องช็อต
เออ
feel ขึ้นมาตอนนั้นเลย
มันประสานมาซีเรียสมากเลยบอกพี่ทีมกฎหมายพรรคเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าข่าย
เดี๋ยว จัดมหรสพ
กำลังมีการเลือกตั้ง
<laughs> เดี๋ยวจะเข้าข่ายจัดมหรสพค่ะ
คือไอ้ใจผมบอกบ้า อ่ะเลือกตั้งอบจ ราชบุรี
คนมาสาย
แล้วยังไงนะ เออเลือกตั้งเขตก็ยังไม่เกิดขึ้นแล้วนี่มันเป็นรายการออนไลน์
มันใกล้วันละ ค่ะ
โอ้โหแต่ก็มีบางคนบอกพี่ยุทธ ลืมไปเลยเหรอ อดีตนายกคนหนึ่งไปทำกับข้าวยังออกเลย คุณสมัคร
แล้วก็พี่จินก็พยายามโทรถามกกตท่านเลขากกตค่ะ
ซึ่งในนั้นพอรู้ตัวปุ๊บบอกถึงกกตตอบก็ไม่สามารถเชื่อมันได้
ใช่คุณชัยธวัฒน์นั่นแหละค่ะพูด
กลัวการถูกจับผิดไปหมดแล้ว
ว่าไม่ต้องโทรเพราะว่าโทรไปถึงท่านบอกว่าวันนี้ทำได้ก็ไม่แน่ว่าอนาคตจะโดนอะไร
เอาไปดูจังหวะโบ๊ะบ้าสักนิดหนึ่งไหมแล้วปรากฏว่าคุณเท้งแกเคยมาพี่ก็จำได้แกเคยร้อง
ค่ะ
อ่าไหนดูซิ จะร้องเพลงอะไร
อ่าผมวันนี้ขอ
วันนี้สบายสบาย
วันนี้เล่นกีตาร์อย่างเดียวเดี๋ยวให้คนอื่นเขาร้องคนมาสายร้องคนแรกเลย
ฮะ
คนมาสายร้องคนแรกเลย
ใครมาสายวันนี้
ไม่รู้ใครอ่ะ
หมออ๋อง
ครับ
คุณจะเล่นกีตาร์เองก็ได้นี่คุณเล่นเองได้กีตาร์ได้ใช่ไหม
ได้ได้
ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อ่าคือ
ผิดกฎหมายเลือกตั้ง
อ๋อ
คือพวกคุณเนี่ยเป็นชีวิตที่มีปัญหา
เออ
ใช่ใช่
อ๋อเออไม่ได้เขาอ่าม
ลื่นเลยครับ
มหรสพไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่เออใช่
ผม
เออจริงจริง
ไง
ผมไม่ได้ผมเป็นผู้ช่วยหาเสียง
กฎหมายเลือกตั้ง
เป็นผู้ช่วยหาเสียงแล้วใช่ไหม
อ๋อเป็นผู้ช่วยหาเสียงกันอยู่
ครับ
เฮ้ย เออองค์กรอิสระจะทำลายความสุขของประชาชนเหรอ
พี่พูดถ้าขนาดนี้ก็ทำแน่
เอออยู่ดีๆก็บอกว่ามีความเสี่ยง
เดี๋ยวอัดมาให้หลังจากที่ชนะเลือกตั้งแล้ว
มีความเสี่ยง
ใช่มหรสพ
มรสพ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นผู้ช่วยหา
entertainment ระหว่างมีมี
ให้คิดเยอะไปไหมคิดเยอะไปไหม
แต่นี้อันนี้จริงอันนี้อันนี้จริงนะพี่เพราะว่าตอนตอนตอนช่วงหาเสียงเนี่ยผมใช้อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีมากเลยในการที่ไม่ต้อง
ไอเต็ม
โอ้ขอบคุณคือกฎอะไรจะเปลี่ยนได้กฎนี้เปลี่ยนไม่ได้
มาร้องอะไรยังไงไม่สามารถจะวินิจฉัยเป็นมรสพเด็ดขาด
ไม่ลื่นเลย
ไม่ อาจจะยัง สร้างความบันเทิงให้กับผู้คนอยู่
แต่บันเทิงแบบไหน
ให้ไปคิดกัน
บางคนที่ทุกข์ทรมานนะ
เตรียมเพลงมาแล้ว
ผมอุตส่าห์ไปซ้อมมา
โอ้โห
นี่ไม่เตรียมจริง
คราวหน้าจัดหนักๆแล้วนะพี่
ไม่นี่จริงนี่
คราวหน้าจัดหนัก
ไม่ได้ไม่ได้โม้เลยผมทำ primary vote มาแล้วด้วยที่โซบาเมื่อคืน
แล้วเขาบอกว่าร้องเพลงอะไร
เขาสุดท้าย เขาบอกให้มาร้องเพลงเรื่องขี้หมา
โอ้
แปลงเนื้อแล้วด้วย
ใช่ใช่มันหาเพลงยากนะ
เออ
ใครว่าที่โทรมาเนี่ย ฝ่ายกฎหมาย
อ๋อ
ดูฝ่ายกฎหมายพรรคเรา
ฝ่ายกฎหมายพรรค
ไม่อย่างนั้นเรื่องขี้หมา
กองหลัง
อันนี้อะไรนะเพลงอะไรนะ
อะไรครับ
ของคุณเตรียมมาอะไรนะเพลงอะไร
ไม่ได้เตรียมครับ
อะไรออโต้บาร์เพลงอะไร ทนได้ทนไป เอาคุณเพลงเขาจะร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
ไม่เคยครับ
ฮะ
เราไม่ได้ร้อง
อ๋อ
ร้องไปแล้ว
twenty-five hours
ชื่อเพลงไม่เคย
อ๋อ
ชื่อเพลงไม่เคย เอาคุณหมายร้องมากี่เพลงแล้ว
ดิฉันจะออกอัลบั้มได้แล้วนะคะกับที่นี่จะแบบว่าเปิดคอนเสิร์ตเนาะพร้อมกับมีท่าเต้นด้วย เต้นนี่ก็ต้องสักสามเพลง <laughs> ร้องยังนับไม่ได้จำไม่ได้แล้วค่ะ
เออเพราะฉะนั้นพร้อมมาก เสียดายมาก นี่
คราวที่แล้วร้องเพลงอะไร
คือเมื่อวานนี้ไม่ได้มีการพูดถึงการเลือกตั้งอบจเลย อบจราชบุรีมีเหรอ ให้เลือกใครยังไงแล้วมันจะเข้าข่ายได้ยังไง นี่ทีมกฎหมายพรรคการเมืองพรรคนี้ กลัวไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะต่อไประวังนะจะบางช่วงหามห้ามหายใจอย่างนั้นไหม ฮะ หรือยังไง
ตลกตอนคุณเท้งอะค่ะที่ถามว่าคุณเท้งคุณเคยร้องเพลงหรือเปล่าแล้วคุณเท้งตอบว่าไม่เคย
ผมพี่ก็จำได้ว่าแกร้อง
ค่ะ
อ่ะคุณสิริกัญญามาเลย
อ๋อยังไม่เคยร้อง
ไม่เคยร้องพอพิธาเฉลยเท่านั้นแหละ
มันคือชื่อเพลงไม่เคย
ฮะตะเกีย
คนที่เฉลยรู้สึกเป็นคุณไอติมหันไปบอกคุณไหมว่าชื่อเพลงไม่เคย
ชื่อเพลงร้องไปแล้ว แล้วร้องเพลงอะไรจำได้ไหม
ไม่เคยครับ
ฮะ
เราไม่ได้ร้อง
อ๋อ
ร้องไปแล้ว
twenty-five hours
ชื่อเพลงไม่เคย
อ๋อไม่
ชื่อเพลงไม่เคย
เป็นไงคุณไอติมหันไปบอก
อ่ะ เองไปขุดมาเลย จำได้แล้วร้องยังไงนะ
ตรงนี้ค่ะ
ร้องยังไง
ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญนี่นี่ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นรอภาพล่าสุดไปยังไง ต้องรอข่าวเข้ามาอย่างเร่งด่วนเลยน้องไบรท์
อ๋อมันแบล็คอยู่
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย สมาชิก อ่าเทียงกาขาวชาววิไลหกคน ใส่เสื้อพรรคที่มีโลโก้ใบโพ มาถึงอาคารไทยสมิตตอนแปดโมงกว่าที่ผ่านมา โดยแต่กลุ่มระบุมาให้กำลังใจสสอดีตก้าวไกล เนี่ย ถิ่นกาขาวชาววิไล
ถูกจับตาว่าจะเป็นพรรคสำรองของอดีตพรรคก้าวไกลที่ถูกยุบไปนะคะ
อย่าใช้คำว่าจับตามันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะเขาจะมีการประชุมใหญ่เพื่อแก้ไขข้อบังคับพรรคและเปลี่ยนชื่อพรรคใหม่ในวันนี้ค่ะ
อ้าวเนี่ย เขาล่ำลือกันว่าเป็นโลโก้นี้นะน้องไบรท์เห็นหรือยัง
ยังเลยค่ะ
เขาล่ำลือกันไอพี่ก็ไม่รู้นะจริงไม่จริงนะ อ่าเดี๋ยวขอดูตรงนี้สักนิดหนึ่ง เอาแต่ก่อน เออเมื่อสักครู่ถึงไหน อ่าน้องไบร์ทอ่าสมฤทัย
อ๋อพี่จิน
บกข่าวการเมืองไหนไปแต่งเพลงมาเป็นยังไงเหรอ ไหนดูสิ แต่งเพลงอ่ะ แปลงเนื้อใช่ไหม
แปลงเนื้อเพลงเรื่องขี้หมาของ
อันนี้เอามาจากอ่าคุณสมฤทัยนี่เอาไปโพสต์ใน ทวิตเตอร์ หรือเปล่า
ค่ะใช่ใช่
ฉันไม่มีหนทาง
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ถึงใจมันคมคืน สบายดีนะคะ
เพลงอะไรอ่ะผมตามไม่ทันผมเกิดไม่ทันผมไม่รู้จัก
รู้จักไหมคะ
ดีใจดีใจอร่อย
คุณพี่จะ
ขอบคุณมาก
อุตส่าห์ซ้อมมาเนี่ย
เรื่องขี้หมา
โหวตด้วยนะ
ว่าเอาเพลงอะไรกันดีเหรอคะ
ประชาคมโซบาเมื่อคืน
ผมจะร้องหมีเนยละไม่รู้จะร้องอะไร
น่ารักไหมไม่รู้
ไม่รู้
จริง
เพราะเพลงให้กำลังใจส่วนใหญ่มันจะ
ประชาชนหนึ่ง ผู้ชม ตะกี้มันยังไง ไม่เปิดเสียงเลยเหรอไหนร้องไงนะ
มหรสพอันนี้เป็นส่วนตัว
แปลงแล้วก็แปลงเนื้อแล้วด้วย
เขาไป
ไว้นอตเซเว่น
ประชาพิจารณ์มาแล้วที่โซบาคืนเมื่อคืนวันหยุกยุบพัก
เรื่องแบบนี้มันขี้มาก ถึงจะเจ็บสักเท่าไหร่นี่เอาได้เลยค่ะเอาเลยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวพี่
เฮ้ยอันนี้อันนี้ทวิตเตอร์ ทวิตเตอร์ไม่ใช่รายการ
ฝ่ายกฎหมายเราดุมาก
อ่ะคิดซะว่า
ต้องมีอะไรนะ
คิดซะว่าพี่ไปแอบถ่ายอยู่
ตัดสินที่มันไม่จริงทิ้งมันไป
ไม่ทำให้ถึงตาย
เรื่องแค่นี้มันขี้มาไม่ไม่ใช่มหรสพนะ
อ่านี่
ไม่ใช่ต้องท่อนเด็กกว่านั้น
แหม แรง ไปคุยกันที่โซบาแล้วว่าจะเอาเพลงอะไร
โหวตมาแล้วค่ะ
เสียดายจริงๆฝ่ายกฎหมายก้าวไกลเองบล็อกเบอร์ไปเลย อาทีมงาน บ้า ไม่ได้พูดถึงการเลือกตั้งเลย น้องไบรท์ ฮะ
ก็ก็ป้องกันไว้ก่อนไงคะตอนนี้กลัวแล้ว กลัวผิดไปหมดค่ะ
เออ